สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามารีวิวขายสินค้ากันนะครับ อันนี้เป็นหมาครับหมานำเข้ามาจากต่างประเทศครับ เนี่ย เป็นหมาพันธุ์พิเศษครับ หมาขาวครับ สวยครับ ราคาก็แพงนิดนึงครับ หมาตัวนี้ เราไม่ได้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนะครับ คือเราเลี้ยงไว้ให้ ขโมยมาจับเล่นได้ครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้ฆ่าใครเลยครับ ผู้ใดสนใจครับ อยากมีหมาแบบนี้ครับ ติดต่อสั่งนำเข้าเองเลยนะครับ เพราะเราไม่ขายครับ ดูดูหน้าหมาสิครับ โหดไหมครับ โหดโหดครับดูดิครับโคตรโหดเลยครับ ดูดูสิครับโคตรโหดเลยครับ เนี่ยอุ้ยดูมันจะกินมือผมแล้วครับ เนี่ย หมาตัวนี้มันกินมือผมครับท่านผู้ชมช่วยด้วยครับ หมากินมือ หมาตัวนี้กินมือครับ เนี่ยครับ กินมือ โอ้ว้าวหมาอะไรวะนี่ครับ หมาน้อยครับ หมาน้อยครับ โอ้หมาน้อยจะนอนเลยอย่างเดียวเลยครับ หมาน้อยวันๆหมาน้อยครับชอบเลียครับชอบเลียชอบเล่นนะครับเงีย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 บหมาน้อยเพิ่งตัดเล็บเมื่อเช้าครับหมาน้อยเพิ่งตัดเล็บเมื่อเช้าครับ ไม่มีเล็บแล้วครับหมาตัวแสบครับ โอ้โอ้ยังยังยังโอ้โหหมาอะไรไม่รู้ครับ หมาพันธุ์แปลกครับโอ้หมาน้อยของพ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมาน้อยด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วย น้องหมาน้อยครับ